สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้านะครับศึก pptv เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง pptv หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจากเวทีมวยสามอ้อมน้อยคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีด้วยกันหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดครับเป็นการผู้ล่างด้านเพชรไก่ทองสอเตชะพันธ์พบกับทางด้าน อัมพาดรถสวยจับเจตนะครับส่วนคู่ที่สองการสดการผู้ร่างด้านพรเพชรสอราชภูมิพบกับทางด้านกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สามการสดครับไปลองคู่เอกเป็นการผู้ร่างด้านจงอางศึกสอเทพพิทักษ์ชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์ทางด้านยอดก้าวไกลพียูผ้าใบนะครับชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นการผู้ร่างด้านพรพิทักษ์สอจารุวรรณพบกับทางด้านยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลนะครับชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการนะครับ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าตอบถามรายละเอียดกันได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพื่อนๆสมาชิกอย่าลืมนับไต่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคงรับเต็มฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปนะครับอย่าลืมบอกว่ามวยตู้ช่องเจ็ดดาวนะครับแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้นะครับต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับคู่หนึ่งการสดนะครับเป็นการผู้ร่างด้านเพชรไซทองสอเตชพันธ์พบกับทางด้านอัมพาตนะครับ รถสวยจ้าเจตชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรไซทองสอเตชพันธ์อายุสิบหกปีนักชกจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชพันธ์ทางด้านเพชรไซทองนะเป็นมวยถนัดขวานะจังหวะฝีมือดีนะบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงนะขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดี ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะแพ้คะแนนด้านบิ๊กบอสสิงห์คลองลานศึกรถสวยจ้าเจตบวกหนุ่มยีนตะวันนานะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองอันผาดนะครับรถสวยจ้าเจตอายุสิบห้าปีนักชกจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ้าเจตจังหวัดเพชรบุรีทางด้านอัมพาดนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงดีนะเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนทางด้านสองไฟล่าสุดนะมีแพ้คะแนนด้านจอมแก่นสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนะมาพลิกเอาชนะคะแนนด้านเดอะบอยออดอนที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะเพชรไซทองดาวรุ่งมาจากเวทีมวยภูธรมาจากภาคใต้ครับในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดูว่ารองคู่ชกครับประเภทมวยฝีมือดีกับเครื่องบู๊สู้ดีอาวุธออกได้หลากหลายนะครับตามสไตล์การทำมวยทางค่ายค่ายสอเตชพันธ์ ส่วนทางด้านอันผาดครับนักชกรุ่นน้องตามอายุจริงที่น้อยกันประมาณ สองถึงสาม ปีครับประเภทมวยครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับชกอยู่ที่เวทีมาตรฐานเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอแฟนมวยจอตู้เคยเห็นชกมาแล้วหลายไฟครับคู่ขี้สูสีมาที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ค่ายมวยรถสวยจ้าเจครับหน้าเสือกก็ดูว่าไม่มีเป็นรองกันนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่หนึ่งมวยคู่นี้ดูว่าน่าชกกันเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับ และดูว่าวันชกจริงนะครับเวทน้ำหนักชกก็น่าจะชกอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ กิโลกรัมครับไม่น่าจะชกกันที่เวทหนึ่งร้อยปอนด์ครับ ส่วนตัวนักสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบนะครับไปทางด้านอัมพาตรถสวยจ้าเจนะครับดูว่าทางด้านอัมพาตครับจังหวะการออกอาวุธออกได้หลากหลาย คล่องแคล่วกว่าครับครบเครื่องกว่านอกได้ในดีครับชื่อเสียงการผ่านมวยที่เวทีมาตรฐานเมืองกรุงก็ดูดีกว่าครับชกประจำสม่ำเสมอกว่าด้วยนะครับบทเปลี่ยนแล้วไปแล้ว เลือกชอบด้านอัมพาตนับจะชนะเพชรไซทองสอเตชพันธ์ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดเป็นการผู้ร่างด้านพรเพชรสอราชภูมิพบกับทางด้านกิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มชกไว้น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนับพรเพชรสอราชภูมิอายุสิบห้าปีนักชกจังหวัดลพบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอราชภูมิครับทางด้านพรเพชรเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเอากับเครื่องบู๊สู้ดีเตะหนักต่อยแรงนับมาศอกไว้ดีเข้าในแข็งแรงใช้ได้จังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีทุกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่สามด้านคุณเดช คองเขมายิมนับที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนะชนะน็อกยกที่สี่ด้านนิวเคลียร์สอสุภัทโทที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนับกิ่งไผ่ส่วนไผ่นายยิ้มอายุสิบหกปีนักชกมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยส่วนไผ่นายยิ้มจังหวัดลำพูนทางด้านกิ่งไผ่นะเป็นมวยถนัดขวานะทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันท้าดวลชวนแรกกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมนับต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธออกที่หนักแรงทะลุหัวจิตใจสู้ดีมีลูกตลอด สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่สองนั้นแก้วมรกตเกียรติชัชนันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีและไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สี่ด้านแสงศักดาบอยท่าฉางที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับพรเพชรนักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงไม่ลอยกันเห็นเลยครับฟอร์มการชกช่วงนี้สดครับชนะต่อมาสามไฟรวดประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายครับอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงกล้าแรกกล้าสวน ส่วนทางด้านฝ่ายเงินกิ่งไผ่นักชกรุ่นพี่ครับตามอายุจริงมากกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีประเภทมวยไฟเตอร์อาวุธออกที่หนักและแรงทุกลูกเหมือนกันครับฟอร์มการชกชนะต่อมา สามสี่ ไฟรวดเพิ่งจะสมาดุเพิ่งจะมาสะดุดครับแพ้น็อกยกสี่ด้านแสงสักดาบอยท่าฉางที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยในไฟล่าสุดครับแบบแฟนมวยไม่ค่อยพอใจนะครับกรรมการจับทางด้านกิ่งไผ่เร็วเกินไปนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะสมาชิกมวยคู่นี้ประเภทขาแรกขารุยนะครับกาแรกกาส่วนด้วยกันทั้งคู่ส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านกิ่งไผ่นะครับดูว่าด้านกิ่งไผ่นะครับโดนต่อโดนนะครับลูกบู๊ลูกสู้ธาตุมวยจิตใจจะมั่นคงกว่านะครับโดนต่อโดนนะครับดูว่าอาวุธทางด้านกิ่งไผ่จะหนักแรงกว่านะครับ จะบทเบียดชนะพรเพชรสอราชภูมิไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดนะครับเป็นการผู้ร่างด้านจงอางศึกสอเทพิทักษ์พบกับทางด้านยอดก้าวไกลพียูพระใบชกเวทน้ำหนักนะครับทางด้านจงอางศึกต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ต่อเวทหนึ่งปอนด์ทางด้านยอดก้าวไกลนะครับชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงจงอางศึกสอเทพิทักษ์ถึงด้านจงอางศึกสิทธินายกอธนง สิทธินายกอนงนะครับอายุยี่สิบเก้าปีนักชกมาจากหนองบัวลำพูสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทางด้านจงอางศึกนะครับเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันเตะต่อยหนักแรงนะครับมาศอกก้อยรุนแรงนะครับศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดก้อยดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดนะมีแพ้น็อกยกที่สามด้านเงาพยัคฆ์แอสสันปาตอง ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สามด้านขุนพลเอกเมืองนนท์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับยอดก้าวไกลพิวผ้าใบหรือด้านยอดก้าวไกลโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์อายุยี่สิบเอ็ดปีนักชกมาจากสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านยอดก้าวไกลนะเป็นมวยถนัดขวานะจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกก้อยรุนแรงนะแข้งหน้าซ้ายออกได้ดีเหมือนกันครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงการยิงได้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านเพชรคีรีส่วนน้ำทานคีรีศึกรวมพลคนสมุยและไฟล่าสุดนำมาชนะคะแนนทางด้านโปเต้กอการรวกที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับจงอางศึกนักชกรุ่นพี่เก่าเกมครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน เจ็ดแปด ปีนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยดูดีกว่านะครับเคยทำฟอร์มการชกเนี่ยสดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับชนะต่อมาหลายไฟแต่ช่วงหลังมาต้องบอกว่าฟอร์มการชกแย่ลงมากนะครับสี่ไฟล่าสุดยังไม่เคยชนะใครเลยแพ้ต่อมาตลอดนะครับสี่ไฟรวด ตามอายุมวยนะครับดูว่าช่วงหลังนะครับอาวุธอายุมวยเนี่ยมากแล้วนะเอาจริงก็มากด้วยช่วงหลังมาครับโดนอาวุธนะครับออกลูกสะดุ้งออกอาการให้เห็นเกือบทุกไฟนะครับ ส่วนทางด้านยอดก้าวไกลนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับรูปร่างช่วงชกได้สูงนี่ลอยฝ่าครับสภาพร่างกายที่หนุ่มที่สดกว่าแน่แต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยดูว่าไปลองประเภทมวยวุฒิครบเครื่องครับเตะต่อยหนักแรงอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงการยิงได้ปลายมั่นคงไฟนี้ถือว่าเป็นการขึ้นชั้นวัดชั้นกับนักชกรุ่นพี่นะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สามนับรองคู่เอกส่วนตัวนะมวยคู่นี้ผมเลือกชอบและแนะนำนะครับสมาชิกให้เข้าก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่ขอให้เช้าวันชกนำทางด้านจงอางศึกนะครับเนื้อตัวมาดีน้ำหนักไม่มีปัญหาครับดูว่าต้นนะครับทางด้านจงอางศึกนะครับอาวุธวงนอกจอกได้หลากหลายได้หนักได้แรงกว่าจังหวะต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาก็ดูดีกว่าครับตามทรงมวยทางมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านจงอางศึกนะครับดูดีกว่ามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยส่วนเกมไปปลายนะครับทางด้านจงอางศึกนะครับยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วเน้นลูกหนักรุ่งแรงหูตู้นะครับอย่าปั๊มเข่าในมาก ดูดีกว่านะครับน่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จครับจะเอาชนะยอดก้าวไกล นักชกรุ่นน้องไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่ครับคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะครับคู่นำรายการเป็นการพบร่างด้านพรพิทักษ์สอจารุวรรณพบกับทางด้านยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วพลชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับพรพิทักษ์สอจารุวรรณอายุสิบแปดปีนักชกจากอุบลราชธานีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษทางด้านพรพิทักษ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวเลยนะครับ ทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงนับแข้งหน้าซ้ายก็ออกได้ดีนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านลุงกิจบอลุงโลดที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วไฟล่าสุดครับเอาชนะน็อกที่หนึ่งด้านเฮด้าเอสคอนตารีครับรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลหรือด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์อายุสิบหกปีนักชกจังหวัดชุมพรสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลทางด้านยอดขุนศึกนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างชกชกก็สูงยาวกันครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องรักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงเดียบหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข่าในลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกที่สี่ด้านเพชรพลังชัยพองกินที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดครับพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านประตักเอกเทพภาคินที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับพรพิทักษ์นักชกรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีกว่าครับมวยดีๆเกรด เอ ในเวทน้ำหนักนี้ครับเกรด เอ บวกทางด้านพรพิทักษ์ปะทะมาแล้วหลายคนครับประเภทมวยสูงยาวเดินแทงขวางแทงเตะต่อยหนักแรงการยืนได้ปลายมั่นคงแต่ด้านพรพิทักษ์เองนะครับข้อเสียคือติดตรงว่าหยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปนานพอสมควรครับต่อยไว้ซ้ายตั้งแต่ ทางด้านแพ้รุ่งกิจไปก็หยุดหายไปหกเจ็ดเดือนครับแล้วก็กลับมาต่อยไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับเอาชนะน็อกยกที่หนึ่งด้านนักชกต่างชาติครับดูว่าห่างหายไปนาน หกเจ็ด เดือน ส่วนทางด้านยอดขุนศึกนะครับนักชกรุ่นน้องเดิมทีนะครับต่อยหน้าศึกเพชรยินดีนะครับแต่ช่วงหลังมามาต่อยทางด้านศึกเกียรติเพชรได้ สองสาม ไฟต์ครับต้องบอกว่าทางด้านยอดขุนศึกเองนะประเภทมวยอายุน้อยนะครับเพิ่งจะอายุสิบหกไม่นานครับ ดูว่าเด็กนะครับ ค่อนข้างจะเวทใหญ่แล้วก็เก่งเร็วนะครับจำนวนการชกด้านยอดขุนศึกเองเนี่ยชกมาไม่มากนะครับทำให้หาคู่ชกยากนะครับเวลาไปเจอกับนักชกรุ่นพี่กระดูกดีๆทางด้านยอดขุนศึกก็จะแพ้ลงมานะครับประเภทมวยสูงยาวนะครับทรงมวยทางมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยทางด้านยอดขุนศึกเนี่ยเป็นรองคู่ชกนะครับและพื้นฐานเดินด้านยอดขุนศึกเองก็เป็นมวยที่การยืนไร้ปลายไม่มั่นคงนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบและมียอมนะครับไว้ได้ถือเป็นการวัดชั้นขึ้นชั้นกว่านักชกรุ่นพี่นะครับ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกการสดครับมวยคู่นี้ผมดูว่ารูปเกมการชกในต้นเนี่ยน่าจะไม่ห่างนะครับเกมการชกน่าจะออกมาแรกคูกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันครับผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมท้ายๆการยืนแล้วไปปลายส่วนตัวเรื่องชอบน้านักชกรุ่นพี่ด้านพรพิทักษ์ดูว่าไปปลายทับเข้าในจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าลูกบู๊ลูกสู้ธาตุมวยจิตใจจะมั่นคงกว่าโดนต่อโดนนับบทเบียดไปแล้วดูดีกว่าครับจากบทเบียดชนะยอดขุนพล สิทธิ์แก้วประพลไปได้จะเบียดจะบทเบียดครับชนะยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลไปได้แบบสนุกนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์พร้อมมวยเด็ดดาวให้สมาชิกฟังนะครับ คู่หนึ่งการสดนะครับผมเลือกชอบด้านอัมพารถสวยจ้าเจตครับดูว่าต่อยเวทีมาตรฐานเมืองกรุงประจำสม่ำเสมอกว่านะครับ จากบทเบียดชนะเพชรไซทองสอเตพันไปได้สนุก คู่ที่สองนะผมเลือกชอบด้านกิ่งไผ่ส่วนไผ่นะยิ้มนะดูว่าต้นอาวุธหนักแรงนะลุ้นนับกดน็อกก่อนนะไปปามยุบย่นดูดีกว่าจะชนะพรเพชรสอราชภูมิไปได้สนุกคู่ที่สามนะเลือกชอบด้านนักชกรุ่นพี่ด้านจงอังศึกสอเทพิทักษ์ครับดูว่า ต้นๆนะอาวุธหนักแรงกว่าครับลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ไปปามยุบย่นดูดีกว่าจะชนะยอดก้าวไกลพียูพระใบไปได้สนุกคู่ที่สี่นะเลือกชอบด้านพรพิทักษ์สอจารุวรรณครับนักชกรุ่นพี่ด้วยปลายเข่าในแข็งแรงกว่าครับชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าครับจากบทเบียดชนะยอดขุนศึกสิบแก้วพลไปได้สนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับศึก พี วี เกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ประจำวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะผมเลือกชอบที่คู่ที่สี่การสดคู่เอกเลือกชอบด้านพรพิทักษ์สอจารุวรรณครับดูว่านะครับไปปลายเข่าในแข็งแรงกว่าครับชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าบทเบียดแล้วจะชนะยอดขุนศึกสิบเก้าพลไปได้สนุกชอบด้านพรพิทักษ์เป็นมวยดาวตัวที่หนึ่งสำหรับสมาชิกท่านใดครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ช่วยกดไลค์กดติดตามคุณครับ